วันนี้เราจะทำเครปจะมาทำกันเพราะว่ามันง่ายมาก มันก็จะเป็นเครปฝรั่งเศส เราเน้นกระทะแบนเหลืองนวลก็สุกแล้ว นี่ไงอ้าวทำ ใส่ปูอัดกับไข่ใส่ปูอัดกับไข่ โรยข้างบนนะ โอเคนะใช้ได้นะโอเคผ่านครับผ่านครับ ตอนช่วงโควิดที่เราต้องอยู่บ้านกันเนี่ยลูกเมียก็อยากกินขนมโตเกียว ทำไม่เป็น พอดีเราก็ตามเชฟ Eric Ripert เขาอยู่นิวยอร์กบน instagram เขาก็ว่างเพราะว่าร้านเขาปิดเขาก็มาแจกสูตรทำเครปลูกเมียก็อยากกินขนมโตเกียวอยากกินขนมโตเกียว มันก็จะเป็นเครปฝรั่งเศส
จากญี่ปุ่นไปฝรั่งเศสนี่คนละทวีปเลยนะ
คนไกลเลยเราก็เลยจะมาทำกันเพราะว่ามันง่ายมากวันนี้เราจะใช้แป้งอเนกประสงค์2ส่วนกับแป้งราย1ส่วนแป้งประมาณ140กรัมน้ำตาล30กรัมเกลือหยิบหนึ่งไข่2ฟองเปลือกส้มนิดหน่อยพอหอมวานิลา extract กลิ่นวานิลาสักเหยาะหนึ่งเนยก็ประมาณ30กรัมนมสด400กรัม ขั้นตอนแรกเนยเนี่ยเราต้องใช้เป็น brown butter เราต้องเอาไปลงกระทะก่อนในเนยเนี่ยมีน้ำอยู่ส่วนที่เปลี่ยนสีเนี่ย brown ขึ้นมาเนี่ยมันก็คือส่วนของเศษนมเศษน้ำที่มันค้างอยู่ในนั้นเราไม่ต้องรอให้มันสีเข้มจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดำซะก่อนพอมันเริ่มสีน้ำตาลเริ่มมาเราก็พอ มันก็จะไม่ใช่แค่เนยละลายตัวนี้มันก็จะได้กลิ่นหอมมากขึ้นเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วข้างๆเนี่ยโอเคแล้วล่ะทิ้งไว้ หลังจากเราพักเนยทิ้งไว้แล้วให้หายร้อนซะหน่อยเราก็จะมาผสม ของแห้งของแห้งก็คือแป้ง ในที่นี้น้ำตาลกับเกลือ คนให้เข้ากันหน่อยก็ได้ ผสมของเปียกใส่วานิลาลงไปในไข่เลยก็ได้ครับกะดู เปลือกส้มลงไปเลยก็ได้ครับ คุณสามารถใช้เหล้ารัม ก็ได้หรือว่าเหล้าที่มีรสผลไม้กลิ่นหอมๆตามชอบนิดหน่อยเดี๋ยวทำไปแล้ว แอลกอฮอล์มันก็ระเหยไปไม่ต้องห่วงแต่ถ้าไม่ชอบก็ ไม่ต้องใส่ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นตีไข่ ให้เข้ากันไข่นี้ผสมกับนมไปเลย ก็ ผสมกันเลยเทลงไปตรงกลางเทลงไปตรงกลางค่อยๆคน ตัวแป้งรายที่ใส่เพิ่มเข้าไปผสมกับแป้งอเนกประสงค์เนี่ยมันจะไปเพิ่มรสชาติเรารู้สึกว่ามันมีความหอมมากขึ้น ดำๆก็ใส่ลงไปเลยนิดหน่อย ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะต้องนำแป้งตัวนี้ไปพักไว้ก่อนเพื่อกลูเตนโปรตีนที่มันอยู่ในแป้งเนี่ยมันรีแลกซ์มันคลายตัวคุณจะได้เนื้อเครปที่นุ่มละมุนแล้วในขณะเดียวกันตัวแป้งอะไรที่ยังไม่เข้ากันดีเนี่ยพอเขาได้พักเนี่ยเขาก็จะพองตัวขึ้นไปอีก
ถ้าเกิดเราตีเสร็จปุ๊บแล้วเราไปทำเลยมันจะเป็นยังไง
จริงๆก็ไม่ผิดแต่ว่าเทคนิค ที่ดีคือพักสักหน่อย เชฟเขาบอกว่าไปกินกาแฟสักแก้วหนึ่งแล้วกลับมาทำก็ได้ หลังจากพักแป้งมาแล้วครึ่งชั่วโมงนะครับแป้งเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันจะเหนียวขึ้น ตัวแป้งได้มีโอกาสดูดนมเข้าไปในตัวอีกพองขึ้นมาเราคิดว่ามันต้องเหลวกว่านี้นิดนึงก็จะเพิ่มได้เลยไม่มีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าแป้งเครปเนี่ยต้องเหลว ให้ ไหลๆต่อไปเราทำเครปให้เป็นแผ่นนะฮะการทอดอะไรอย่างเงี้ยแผ่น2แผ่นแรกบางทีอาจจะไม่สวยไฟเบาไปแรงไปเราต้องปรับไปก่อน
กระทะต้องเป็นยังไงครับกระทะ
เราเน้นกระทะแบนโค้งนิดหน่อยก็พอได้แต่ว่าเอาให้กลับได้สะดวกก็โอเคแป้งสุกทั่วถึง
สมมติที่บ้านเขาไม่มีกระทะแบนๆไงแล้วมีแบบเป็นกระทะอย่างที่อยู่ข้างหลังเนี้ย
อย่างนี้ไม่ได้ติดทันทีเราต้องอย่างน้อยเราต้องใช้แบบนี้เราทำให้วงเล็กหน่อยก็ได้จะให้ดีก็ใช้แบบเคลือบให้ ไม่ติด มันที่เราจะใช้ทำเครปวันนี้เนี่ยเราจะใช้น้ำมันนะเราจะไม่ใช้เนยเพราะจะใช้เนยจะไหม้เป็นน้ำมันพืชทั่วไป ครับ นิดหน่อย ไฟ กลางเกือบแรง
แผ่นเครปที่ดีควรจะหนาหรือว่าบางหรือ
บางแบบยกขึ้นมาให้แสงผ่านได้ ตอนนี้เราก็ดูว่ามันเริ่มสุกแค่ไหนสังเกตว่าขอบที่บางกว่าจะเริ่มแห้งก่อน ข้อดีของการใช้กระทะ เคลือบทำให้ไม่ติดแล้วกลับง่ายทอดง่าย
ถ้าใช้น้ำมันช่วยเยอะๆใส่น้ำมันเยอะๆไม่ได้นะ
ทอดแล้วก็มันจะกลายเป็นกรอบ
ถ้าสุกเราต้องดูว่าสีประมาณไหนครับ
สีจริงๆเนี่ยพอเหลืองเหลืองนวลก็สุกแล้วแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ ความเข้มนิดนึงก็แล้วแต่เราอย่างนั้นก็จะกรอบขึ้น ถ้าคุณจะเก็บเลยให้มาพักไว้ให้มันมีโอกาสได้เย็นลองอีกแผ่น นี่เสียงต้องมาอย่างนี้ นี่อันนี้ร้อนดีกว่าสังเกตได้ว่า ร้อนกว่าเมื่อกี้นี้
ใช้เตาไฟฟ้าอะไรเงี้ยตามคอนโดอะไรเงี้ยได้ไหม
จะดีมากเพราะว่าความร้อนคงที่กว่า
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็ได้ แต่ถ้าเราจะกินเลยแล้วก็ ลงจานได้เลย ถ้าเราอยากจะ เก็บเลยเราก็พับได้พับปึ๊บพับครึ่งพับครึ่ง พับเก็บเป็นลักษณะแบบนี้เลยก็ได้แล้วก็ใส่ แบบนี้ไว้เลย แล้วก็แช่ตู้เย็นอย่างน้อยก็ 3-4 วันผมว่าอาทิตย์หนึ่งถ้าเกิดว่ามือจับไม่ได้สกปรกอะไรมากน่าจะอยู่ได้แต่ว่ากินใหม่ๆดีกว่าเนาะวันนี้เราก็เลยมาโชว์วิธีที่ถ้าจะกินเลยที่ผมคิดว่าเป็นวิธีที่อร่อยที่สุดใส่เนยเลยครับ
เนยนี่ต้องใช้เนยจืดเนยเค็มมาการีนหรือ
ผมใช้เนยจืดตลอดเพราะว่าความเค็มเติมได้น้ำตาลไอซิ่ง ใส่ลงไปเยอะๆ จะพับหน่อยก็ได้ ถ้าคนที่อยากจะใส่อะไรเพิ่มใส่ผลไม้ใส่ไอติมช็อกโกแลตซอส จะราดไป ก็ได้ ตัวเครปตัวนี้สามารถไปทำเมนูไหนก็ได้เมนูคาวเมนูหวานได้หมดที่สำคัญคือ เก็บ ไว้ในตู้เย็นได้อันนี้แบบ ทำไว้3วันแล้วก็ยังเหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สูตรกับขั้นตอนวิธีการทำทั้งหมด จะอยู่ใน Facebook Page พ่อบ้านยืนหนึ่ง ลองหวานนะ ลองแบบหวานนะชิมดูนะ ลองแบบหวานดู เดี๋ยวป้ากินเอง เดี๋ยวอันนี้ไปกินต่อเนาะ โอเค อ้าว เอาไปพี่เลี้ยง <laughs>